สุขสวัสดีท่าน ผู้ฟังทุกท่าน ก็ เรามาเดินทางกันต่อเลยดีกว่าเนาะ เข้าใจคนชาวเมืองแก้วนี่ เขาจะใจร้อน มีเหตุผลนะ แต่ว่าใจร้อน เหตุผลมี หนักแน่นมีแต่ใจร้อน ก็ไม่แปลกหรอกพวกท่านเพราะว่าคน ประชาชนชาวเมืองแก้วเขาอยู่กับฤทธิ์ อยู่กับ พระเดช เมืองแก้วเป็นเมืองที่ ใสแข็ง ใสแข็ง ชัดเจน คำว่าใสแข็งชัดเจนคือ ใสในความหมายของ แกะดำคัมภีร์ชีวิตก็คือ เขาเป็นผู้ที่ไม่มีความสอพรออยู่ในเรือนจิตเรือนใจโปร่งใส คือความซื่อสัตย์มาเป็นอันดับหนึ่ง นี่คือความใสของเขาใสมากๆแข็งก็คือเขาไม่ชอบอะไรที่มัน ไม่โปร่งใสเพราะเขาเป็นคนที่ใส เขาก็จะ คำว่าไม่ชอบ ก็น่าจะพอรู้นะว่าไม่ชอบก็คืออะไร ก็คือเขาจะไม่ชอบอะไรที่ไม่ยุติธรรม ไม่ชอบอะไรที่ไม่โปร่งใสแล้วเขาก็ จะแสดงออก ตรงนั้นเลย ชัดๆตรงนั้นไม่อ้อม มองหน้าจ้องตา ว่าอย่างไรอย่างนี้เลยนั่นคือ ชาวเมืองแก้ว เป็นทั้งหมดใช่ไหมใช่ทั้ง ผู้ที่เป็น นาคีและนาคา เอาละ เดี๋ยวก็ไม่จบอีกเดี๋ยวก็ จะพากันบ่นอีกเอา เดินตาม คัมภีร์ชีวิตก็เดินตามพราหมณ์คนนั้น เรียกแกว่าพราหมณ์แล้วกันเนาะ เดินตามแกไปเรื่อยๆลืมบอกท่านไป การพูดคุย ของเราเนี่ยมันไม่เหมือนมนุษย์คุยกันนะ มนุษย์คุยกันมันจะเห็นปากขยับถูกไหมมองตากันแล้วขยับปากแต่การพูดคุยกันของเราเป็นการพูดคุยกันแบบ สื่อสารทางความรู้สึกเราได้ยินเสียงเขาเป็นความรู้สึกไม่ได้ยินที่หูนะ เป็นความรู้สึก เรารู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาก็คิดนั่นแหละแต่เราได้ยิน เขาก็ได้ยินเสียงเราคิดเราก็ได้ยินเสียงเขาคิดนั่นคือภาษา ที่เราคุยกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าการเดินทางสู่โดยเฉพาะเมืองแก้ว จริงๆเกือบทุกเมืองไหม ใน8เมือง เกือบทุกเมืองนี่คือหนึ่งในจาตุมหาราชการเรียกว่าเมืองแก้ว ถ้าใครจำได้จะตอนที่แล้วก่อนหน้านี้คัมภีร์ชีวิตเคยสนทนากับ สตรี เป็นเทพธิดาละกันเป็นเทพธิดา เป็นสตรีใส่ชุดขาวเป็นผ้าถุงสีขาวแล้วก็เสื้อแขนยาวกระดุม5 เม็ด เธอ พูดจานี่แหมถ้าไม่เห็นเป็นสตรีเราก็ว่าพระนะ เพราะว่าเป็นผู้มีศีลมากๆแล้วมีสติปัญญาไหวพริบดีและพูด สมบูรณ์ในเหตุผลที่บางทีเราก็อ๋อเหรออ๋อเหรอ เราเคยค้านบางทีก็พูดมาปั๊บเดี๋ยวเราค้านเลยแต่พอเขาอธิบายอ๋อเหรอ ประมาณนั้น เราก็เลยบอกว่าแม่แก้ว แม่แก้ว เขาบอกว่าแล้วแต่ท่านจะเรียกแม่แก้วก็ได้เรียกมณีก็ได้ ใช่ท่านทั้งหลาย แม่แก้วในที่นี้หมายถึง สตรีที่อยู่ในเมืองบาดาลหรือในเมืองแก้ว เราเรียกว่าแม่แก้วทั้งหมด เหมือนกับเมืองจาตุมมหาริกาเมืองอินทขินเนี่ย ก็จะเรียกว่าอินทั้งหมดคนเมืองอิน ดังนั้นถ้าเกิดท่านใดเคยดูในตำรา จาตุมมหาราชิกามันจะมีบทสวดน่าจะเป็นบทสวดยาวพอสมควร พูดถึงเมืองอินนายอินนายอินนายอินทุกคนชื่ออินหมดเลย จริงๆไม่ใช่ว่าทุกคนชื่ออินนะเพราะว่าชื่อนั้นเราไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ เราไม่ได้เขาบอกว่าแล้วแต่เราจะตั้งชื่อกันอยู่เมืองอินก็เรียกว่าเมืองอินแล้วกัน ใช่เรามาในเมืองแก้วเราก็เลยเรียกว่าแม่แก้ว ใช่หรือเปล่า ใช่ ใครๆก็เรียกว่าเมืองบาดาล นะมีคัมภีร์ชีวิตคนเดียวเนี่ยที่พูดคำว่าเมืองแก้วเพราะว่าคัมภีร์ชีวิตเห็นความชัดเจนของเขาตามอุปนิสัยแล้วก็ความระยิบระยับของเมืองอ่ะเดินทางกันต่อดีกว่าเนาะ คืออยากให้พวกท่านเห็นภาพว่า ทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าคัมภีร์ชีวิตจะนำ มาเล่าตอนไหนแต่มันก็เป็นเรื่องเดียวกันอะตอนนั้นตอนนี้ตอนนี้ตอนนั้น เดินทาง ก็ไม่นานนักในชั่วขณะที่การเดินทางเพราะว่า ลักษณะความรู้สึกว่าก้าวไปแต่มันไม่ได้ก้าวเหยียบอะไร รู้สึกเหยียบตอนที่เข้าไปเหยียบในปากจระเข้เท่านั้นแต่หลังจากนั้นมันเหมือนกับ ก้าวไปในอากาศ มันก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเร็วหรือช้าแล้วก็ไม่สามารถจะเก็บบรรยากาศอะไรได้เพราะเสียงที่เราได้ยินมันเป็นเสียงอื้ออึงที่ไม่สามารถจะบอกว่าเป็นเสียงอะไรเลย ก็ไม่รู้จะเอาเสียงไหนมาให้พวกท่านฟังแต่มันเป็นเสียง อื้ออึงเหมือนอะไรคำรามอยู่ตลอด เหมือนเราอยู่ใต้โลก อ่ะถ้านึกไม่ออกอยากให้พวกท่านลองนึกเดินลงไปในถ้ำไหนก็ได้ลึกๆหรือลงไปในดินน่ะลงไปในดินลึกๆลึกๆนะขุดลงไป สักกิโลหนึ่ง หรือเข้าไปในถ้ำลึกๆเอามันเสียงอย่างนั้นมันเสียง อื้ออื้อเหมือนหูอื้ออึงแต่มันก็ได้ยินแต่มันอื้ออื้อนั่นแหละลักษณะที่ไป สักครู่หนึ่งเราก็เห็น มันเหมือนกับ มันเป็นช่องแสงเหมือนเราเข้าไปในถ้ำแล้วมันมีช่องแสงส่องมาเหมือนช่องแสงอากาศวับเป็นช่องเล็กๆตอนแรกมันเล็กๆนิดเดียว พราหมณ์คนนั้นเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเสร็จจากนั้นเขาก็ตัวเล็กลงช่องแสงเล็กนิดเดียวนะท่านช่องแสงนิดเดียวนะ แต่ว่าตัวคนตัวพราหมณ์ก็เล็กลงกว่าช่องแสงอีกเยอะ ก็แน่นอนถ้าตัวพราหมณ์นั้นเล็กลงเราก็ต้องเล็กลงสิ แต่ช่องแสงเล็กนิดเดียวนะคือจากช่องใหญ่ๆใหญ่มันจะเล็กลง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 เล็กเล็กเล็กนิดเดียวเล็กจนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมร่างกายเราย่อลงได้ไงรู้สึกอย่างนั้นคือมันจากใหญ่แล้วมันเล็กลงเล็กลงเป็นช่องเป็นช่องเราเดินตามช่องแสงนั้นไปเรื่อยๆเป็นเหมือนปากอุโมงค์อ่ะเป็นกลมๆเดินตามพราหมณ์เขาเดินนำหน้าเขาเดินตรงมากเลยนะ เดินตรงนิ่งมาก ถ้าไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยจากพ่อใหญ่โพพ่อใหญ่พุทธนะ จากท่านมหาราชเนี่ย ไม่เล่าจริงเพราะว่า เกรงว่าจะมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่เขาเคยอยากจะไปที่เมืองนี้แล้วก็ไปค้นหา อ่ะ เดินตามช่องแสงนั้นไปเรื่อยๆสักครู่หนึ่ง มันวาบท่านทั้งหลาย วาบมันสว่างจนต้องหลับตา มันแสงสาดเข้ามา แสงสีขาวขาวแสบตาเหมือนเขาฉายแฟลชอ่ะ เหมือนแฟลชอ่ะเหมือนไฟแฟลชเหมือนสปอตไลท์ส่องตาเราอยู่ในที่มืดๆแล้วมีใครมาส่องตาไฟฟ้าบเข้ามาใส่ฉายใส่ม่านตาเรา ป๊าบป๊าบเสียงที่เราได้ยินคือ เสียงนกเสียงน้ำไหล เสียง ชัดเจนมากคือเสียงนกเสียงนกกระจิบ เสียงน้ำไหลเสียงธรรมชาติ เสียงลมที่ไม่แรงไม่ค่อย เฮ้ย นี่มันอะไร นี่มัน มีโลกอย่างนี้ด้วยเหรอ มันมีโลกอย่างนี้ด้วยเหรอ คือท่านทั้งหลาย มันเหมือนท่านอยู่ ในโลกอีกโลกใบหนึ่ง มันมีทุกอย่างมีแม่น้ำมีภูเขามี ที่เหมือนกันทุกอย่างเลย แต่มันไม่มีอย่างหนึ่ง ก็ยังย้ำคำเดิมคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ที่นั่นเป็นสีขาวท่านทั้งหลาย พระอาทิตย์ที่นั่นไม่ใช่สีส้มแบบเราในโลกนี้เป็นสีขาวเหมือนดวงจันทร์ฉายจันทร์ฉายใช่ท่าน จันทร์ฉายใช่ ดวงจันทร์เต็มดวง ฉายส่องแสงมา เหมือนดวงอาทิตย์ ไม่ใช่จันทร์ที่มองเห็นเป็นดวงจันทร์ไม่ใช่มองเห็นแสงจันทร์อย่างนั้นนะจันทร์ฉายจันทร์ที่ฉายแสงเหมือนดวงอาทิตย์มองไปในแสบตาเหมือนกันแต่เป็นสีขาวใช่ ดวงอาทิตย์เมืองนี้เป็นแบบนั้นทุกอย่างเป็นระยิบระยับเป็นจันทร์ฉาย ที่สำคัญคือ เสียงนกเนี่ยเสียงนกเสียงน้ำ เสียงนกเสียงน้ำมันดังเอื่อยๆเป็นดนตรีเมืองแก้ว แล้ว พราหมณ์คนนั้นก็ หายไปเพราะว่าแสงมันแสบตา พราหมณ์คนนั้นก็หายไป พอพราหมณ์หายไปเสร็จเอา นี่มันจะตำราเดียวกันกับองค์คเนศพานั่งยานแล้วก็ปล่อยเราทิ้งไว้ที่โดมแก้วเมืองอินหรือเปล่าเนี่ยบอกเปล่าสักครู่หนึ่งเราก็ได้ยินเสียง ขอสาธุขอสงวนเสียงเจ้าของเสียงหน่อยนะ ขอสงวนนามหน่อย พวกท่านจะรู้จัก ท่านองค์นี้ เป็นอย่างดี ท่าน ถ้าเป็นมีชีวิตอยู่แต่เดิมทีท่านเป็นคนประเทศเมืองลาว แต่ว่าท่านก็มา เป็นผู้ทรงศีลในประเทศไทย ยังมีอีกหลายๆองค์ที่ขอสงวนนามไว้ก่อน ขอเป็นบทสนทนาให้พวกท่านฟังแล้วกันเนาะ ขอสงวนนาม ก็อีกครั้งหนึ่ง พวกท่านมีสิทธิ์เชื่อแต่เรารู้ว่าประชาชนชาวเมืองแก้ว เชื่อเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าสำหรับบุคคลที่ ไม่ได้เชื่อไม่เป็นไรนะอย่าทรมานหูนะ ท่านต้องรู้ที่ท่านชอบนะคำว่าไปที่ชอบน่าจะพอรู้อยู่ คัมภีร์ชีวิตต้องการเพราะว่าเป็นช่องสาธารณะเราไม่ปรารถนาให้ใครรู้จักเยอะแต่เรา ก็รู้ว่าถ้าเราไม่ส่งเสียงไปหาพวกท่านไม่เล่าให้บ้านเมืองพวกท่าน เราก็คงจะไปไหนไม่ได้เหมือนกันแล้วก็คงจะยากอยู่เอาเป็นชาวเมืองแก้วแล้วกันนะสำหรับผู้ใดที่ฟังขัดหูรู้ที่ชอบใช่ไหมเชิญจ้ะ ขอเป็นภาษาอีสานสักนิดหนึ่งแล้วจะแปลให้ฟังเนาะ มากก็ดีแล้วละ เอา ของฝากของตอนกับ มีทำเห็นนี่แหละสร้างไว้ให้ ส่วนหนึ่งแหละล่ะก็มาเบิ่งเอาว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ หม่องใดสิสมควรเฮ็ดไอ้ อีหยัง หม่องใดสมควรเฮ็ดหยังจัดแต่งแปลงเอาเด้อ ภาษาอีสาน ภาษาอีสานนะแต่เป็นอีสานลาวนะไม่ใช่อีสานแบบอีสานในประเทศไทย คัมภีร์ชีวิตก็พูดภาษาอีสานลาวไม่เป็นเราก็พูดให้ฟังอย่างนี้ซึ่งแปลว่ามาก็ดีแล้วละ ก็ดูเอานะว่าตรงไหนควรจะเป็นตรงไหนนี่ก็รออยู่ว่าอย่างนั้น พื้นที่ตรงนี้นี่ ขอแปลเป็นภาษาไทยหมดแล้วกันเนาะแต่ให้รู้ว่าเป็นภาษาลาวภาษาลาวประเทศลาว โบราณด้วยนะไม่ใช่ลาวแบบที่เราได้ยิน เท่านี้นะคือลาวโบราณเลยลาวสมัยสีโคตรอ่ะสีโคตรตะบุสีโคตรตะบูนู้สมัย ล้านช้างนั่นแหละล้านช้างนั่นแหละ <laughs> เป็นลาว สมัยนี้ลาวสมัยก่อนพูดช้าอ่อนโยนมาก หวานด้วยลึกด้วยนะภาษาลาวสมัย นานๆแล้วล่ะ ความหมายก็แปลว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่แดนใน แดนในนี้จัดเป็นไว้เหมือนกับสวนสาธารณะถ้าแปลเป็นภาษาธรรมนะแปลจากภาษาลาวซึ่งก็ ให้ความหมายว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ชาวเมืองแก้วเมืองบาดาลเขาพากัน ท่านจัดไว้ให้เพื่อให้สร้างเจดีย์ ซึ่งเจดีย์ที่จะสร้างเนี่ยเป็นเจดีย์ที่จะ ทำงาน ลักษณะเดียวกันกับเจดีย์ที่อยู่บนดาวดึงส์ เจดีย์ที่ดาวดึงส์เรียกว่า เกศแก้วจุรามณีเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระเมาลีพระทันตธาตุนะ ทันตธาตุก็คือฟันนะธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตถาคตแล้วทั้งมวยผมเมาลีคือมวยผมนะที่พระองค์ทั้งตัดตามที่พวกเราเรียนในพุทธประวัตินั่นแหละ ก็ อยู่ที่เกศแก้วจุฬามณี ก็บรรจุพระธาตุเขี้ยวแก้วก็คือพระทันตธาตุนั่นแหละ ซึ่งเจดีย์อันนี้เป็นเจดีย์ที่ชาวเมืองแก้วก็สร้างในทรงลักษณะเดียวกัน แต่ จะบรรจุต่างกัน ในความหมายเนาะ เอ้าบรรจุเรื่องอะไรครับเราก็ถาม ด้านบนนั้นบรรจุส่วนที่เป็น เขาเรียกว่ารูปในส่วนที่เป็นรูปในอดีตตัวรูปในอดีต ฟังงงๆหน่อยนะท่านนะรูปในอดีตหมายถึงสิ่งที่เคยมีตัวตนเกิดขึ้นแล้วในโลก ปรากฏว่าเป็นนามนั้น เราเรียกว่ารูปในอดีต ก็จะถูกนำบรรจุไว้บูชาคุณ แต่ส่วนที่อยู่ที่เมืองแก้วเนี้ย รูปในอนาคต แปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่เกิด แต่ส่วนที่เกศแก้วจุฬามณีเรียกว่ารูปในอดีต เรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วก็มีการนำไปบรรจุประดิษฐานไว้ที่เกศแก้วจุฬามณีที่ดาวดึงส์ แต่ที่นี่ที่เมืองแก้วเนี่ย เราเรียกว่าที่บรรจุรูปในอนาคต แต่ยังไม่มีตอนนี้ แล้วทำไมคัมภีร์ชีวิตถึงเรียกว่าเมืองแก้วเพราะว่าตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเจดีย์แก้ว เจดีย์แก้วเป็นสวนธรรมนั่นแหละสวนธรรม เป็นเจดีย์แก้วที่นั่นจะมี ผู้ใส่ชุดขาวทั้งหมด เจดีย์แก้วท่านรู้ไหมทรายเป็นแก้วอะ ทรายแล้วยิบยิบยิบมองไปแล้วยิบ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  ประทับใจสุดคือเสียงนกกับเสียงลมทรายระยิบระยับแล้วก็แสงแดดที่มันเป็นเหมือนจันฉายแล้วก็ไม่ร้อน มันสบายแต่จนบอกไม่ถูกไม่รู้ว่าจะบอกว่าเย็นหรือร้อนมันโคตรโคตรสบายแล้ว ตรงนั้นเราเรียกว่าสวนธรรม สวนแก้ว ซึ่งมันแต่ตัวเจดีย์นั้นมันยังไม่มี ครูบาอาจารย์บอกท่านนั้นอ่ะ ท่านเหล่านั้นไม่ใช่องค์เดียวนะหลายองค์มาก มารออยู่แล้วก็ให้เลือกที่ ถ้าเห็นว่าควรจะอยู่ใกล้ อยู่ใกล้น้ำแล้วก็ระบบ นิเวศควรจะมีเสียงธรรมชาติ ขับกล่อมเป็นดนตรี จะแตกต่างจากเมืองสวรรค์อย่างหนึ่ง เมืองแก้วนี่ คือที่นี่จะใช้ธรรมชาติเป็นดนตรี แต่ที่นู่นใช้ ดนตรีนะแต่มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าเกิดจากอะไร ต่างกันแล้วนะ ฉะนั้นแปลว่า อันนี้ไม่เรียกว่าเมืองบาดาลนะ เมืองแก้วก่อน เราก็เลยถามต่อ ว่าแล้ว มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับท่าน ก็ถามต่อตามภาษาของเราเนาะ อ๋อ เดี๋ยวสักครู่จะมีเจ้ากองทรัพย์ เจ้าคองทรัพย์ทั้งคู่จะเป็นผู้ มาพา ชี้แจงรายละเอียดต่างๆว่าคืออะไร เราเรียกว่าแม่กองทรัพย์จะมีอยู่สองคน สองคนนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเมืองแก้วทั้งหมด ชื่อว่าแม่กองทรัพย์คนหนึ่งชื่อว่าตาเพีย คนที่สองเรียกว่า ตาทอง นะคนหนึ่งชื่อว่าตาเพีย คนที่สองชื่อว่าตาทองสองคนนี้จะดูแลงานทั้งหมดมีอะไรก็สั่งการได้แล้วก็เดี๋ยวท่านก็จะได้พบเจอ ตัวแทนที่ อยู่ ในโลกมนุษย์ซึ่งก็จะมีคณะที่ขึ้นไปอยู่แล้วก่อนหน้าท่าน ค่อนข้างจะเยอะอยู่ เมื่อถึงเวลาก็จะเกิดการรวมกลุ่มเอง ก็อย่างอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เอาละท่านทั้งหลาย เวลาพูดเรื่องเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้สบายเหมือนพวกท่านฟังแล้วอยากรู้นะ เราไม่พูดให้ท่านรู้ แล้วก็อยากรู้แต่เราพูดให้ท่าน มั่นใจว่า มีจริงๆเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นผู้บอกเล่าว่า พวกท่านทั้งหลายจงรู้ไว้ บ้านพวกท่านไม่ยากจน บ้านพวกท่านเป็นที่มาของทรัพย์สินบนโลกมนุษย์นี้ ทรัพย์บนโลกมนุษย์นี้อาศัยบ้านพวกท่านถ้าบ้านพวกท่านไม่มี มนุษย์นี่จะไม่มีอะไรเลย ฉะนั้นทรัพย์สมบัติเงินทองแก้วแหวน นพรัตน์ทั้งหลาย แก้วเก้าเขาเรียกว่าแก้วเก้านพรัตน์ มาจากเมืองแก้วทั้งหมดเลย เก้าก็คือเก้าชนิดแก้วเก้าชนิดหัวใจคือเพชร ฉะนั้นอัญมณีทั้งหมดในสากลโลกในโลกมนุษย์ไม่ใช่สากลโลกในโลกมนุษย์ที่มนุษย์เอามาเป็นเครื่องประดับเป็นของเมืองแก้วทั้งหมด เอาล่ะ ท่านก็รอฟังกันต่อไปเมื่อฟังแล้ว ชาวเมืองแก้วรู้จำไว้นะนี่คือสิ่งที่ชาวเมืองแก้วจะต้องทำให้ได้ ถ้าใครรู้สึกฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกปลื้มปิติโอ้ยดีใจเหมือนได้กลับบ้านสิ่งที่ท่านจะต้องทำให้ได้คือ 1. พวกท่าน จะต้องฟัง บทสวดบทหนึ่ง ก่อนนอน ทุกวัน หลังจากที่ฟังคลิปนี้แล้วนะคัมภีร์ชีวิตถ่ายทอดเรื่องนี้ฟังพวกท่านจะต้องฟังคลิปสวดมนต์บทหนึ่ง ก่อนนอน คลิปเสียงนั้นมีการแต่งเป็นเสียงดนตรีไว้แล้วคัมภีร์ชีวิตไม่สะดวกเอาให้พวกท่านฟังไปฟังในคลิปที่คัมภีร์ชีวิตบันทึกไว้ก่อนหน้านั้นบทนั้นเรียกว่า บูชา เกศแก้วจุฬามณี ซึ่งก็จะพูดถึงนะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้านั่นแหละก็ไปฟังดูในคำนมัสการเกศแก้วจุฬามณีฟังให้จบหนึ่งจบให้ได้ ให้ถึงพระสงฆ์ให้ได้นะแล้วก็ ท่าน จะเข้าใจ แล้วแน่นอนที่สุดว่าถ้าพวกท่านไม่ทำไม่ฟังมันก็มีผลต่อคัมภีร์ชีวิตว่าจะมาเล่าตอนต่อไปให้พวกท่านฟังได้หรือไม่ใครที่อยากฟังเรื่องเมืองแก้วต่อขอความร่วมมือด้วยนะจ๊ะค่อยเดินทางกันต่อเดี๋ยวตะเพียกาตะทองก็จะมาหาและแม่กองทรัพย์ก็จะมาหาแม่กองทรัพย์ก็จะชี้ว่าทรัพย์อยู่ตรงไหนบ้างค่อยติดตามในตอนต่อไปนะจ๊ะสาธุ